ก็สวัสดีนะคะกับชาวสุราษฎร์ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เช้านี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสแจ่มใสมากนะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นสวนหนึ่งของกำนันนะคะ กำนันยม จังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็ได้ เอ่อ ได้มาทำการฝังซอมบี้กันนะคะฝังซอมบี้แล้วก็เอาซอมบี้มาหยอดนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่ากำนันได้เอามาใช้แล้วแล้วฟื้น กำนันก็เลยได้นำมาใช้ใหม่ ส่วนของกำนันก็มีทุเรียนนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยต้นนะคะเจ็ดร้อยต้นที่กำลังจะทำผลผลิตให้กับปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเป็นยังไง เจ็ดร้อยต้นนะคะ เจอแล้วค่ะกำนันยมนะคะ ทุกคนที่รู้จักนะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็อันนี้อำเภออะไรนะ อำเภอดอนสักนะคะ อยู่สามวันถามสามวันเลย เพราะว่าจำไม่ค่อยได้ อ่าโอเค อันนี้ก็เจอกับป๋า
ครับสวัสดีครับ ครับเช้านี้เราก็ยังอยู่ที่สุราษฎร์อยู่นะครับ เดี๋ยวก็ ช่วงบ่ายเนี่ยฮะเราก็จะไปนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้มาสวนกำนันยมนะครับไป
กำนันยม
กำนันยมกำนัน ดอนสัก
กำนันดอนสักใครๆก็รู้จัก
ครับ ถามใครก็รู้จักนะ
หล่อที่สุดในดอนสักอ่ะ
อ่าใช่
หน้าหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะนี่เนี่ยนี่
อย่างนั้น
ฉายาทุเรียนเจ็ดร้อยต้นก็จะเป็นเศรษฐีอีกคนหนึ่งในปีนี้ถ้าได้เจอกับป๋าแสวงการเกษตร
ครับ ได้ ฮะก็ช่วงนี้เราก็เข้ามาที่สวนเอาซอมบี้มานะครับ
ไงซอมบี้ซอมบี้
ไอตัวซอมบี้เนี่ยจะช่วยดูแลเรื่องระบบรากนะครับแล้วก็ จะทำให้ออกดอกดีนะครับแล้วก็ เรื่องรากเน่าโคนเน่าไฟทับทอร่าหรือโรคแคนเกอร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเจอตัวนี้ไปเนี่ยนะครับผมบอกเลยเลยดูแลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วันนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์ทำใบมาให้ด้วยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็สุดยอดใบนะครับ
ฟาส
ฟาสนะครับแล้วก็
อีเว
อี วี ฮะ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าพ่นน้ำตาลทางด่วนบ่อยๆเนี่ยจะมีปัญหาไหมครับ ผมรับประกันเลยครับตัวนี้ เราทำเหมือน อทุกอย่างทำเป็นรูปคีเลตทั้งหมดนะครับเราไม่ได้ทำพวก ที่สารตกค้างนะครับแล้วก็พ่นเนี่ยก็จะไม่มีราทางใบไม่มีอะไรใบจะสวยครับแล้วจะเขียวเข้มตลอดนะก็ผมบอกเลยฮะพ่นได้ตลอดครับไม่ต้องห่วงนะครับหลายรายบอกว่าถ้าพ่นน้ำตาลทางด่วนมากๆปุ๊บจะมีโรคไม่จริงครับผมรับประกันฮะถ้ามีโรคผมแถมให้อีกสิบกิโลครับ
อ่า อ่า
โอเคครับตามนั้นเลยครับ
อ่าวันนี้เราทำอะไรหยอดซอมบี้หรือฝัง
วันนี้เราก็อ่า
ตอนนี้จริงๆมัน
ตอนนี้ฝังไปแล้วครับนี่ฮะ
อืม
มันมันมัน
อ๋อ
ตอนนี้อากำนันพูด
พูดเลย
ถ้า ถ้าเราย้อนไปดูสักสักสี่ห้าเดือนนี่ต้นนี้เหมือนเหมือนกับว่าตายไปแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
แต่ว่าพอพอ
ฝังซอมบี้เข้าไป
พอมาลองฝังดู
ครับ
มันก็หาย
หายอะไรลูกด้วย
อืมแถม
ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อ
อ่าใช่
แล้วตอนนี้ล่ะแล้วตอนนี้อ่ะ
ก็ก็น่าจะเก้าสิบแล้วครับ
เก้าสิบนี่แต่ไม่ร้อยใช่ไหม
อ่า
ยังไม่ร้อย
ไม่ให้ป่าร้อยใช่ไหม
ยังไม่ร้อย
อ่าโอเค อันนี้ก็กำลังออกดอกนะฮะเดี๋ยว
นี่เลย จากทุเรียนนะคะที่ใกล้จะแบบว่าไม่รอดมีชีวิตไม่รอดและ อายุ เยอะประมาณนี้แต่ว่าทำให้แบบเป็นอย่างนี้ได้
อ่าต้นนี้ก็เหมือนกันดูต้นนี้ฮะต้นนี้ธรรมดาตายไปแล้วนะ
มาดูกัน ต้นนี้ก็ตายแล้วนะ
อ่าฝังซอมบี้เข้าไป ต้นจะแตกเลยนี่เลยครับ นี่รอยฝังซอมบี้ครับนี่ฮะซอมบี้อันนี้ฝังนะครับ
นี่เราก็มาดูสำหรับลูกค้านะคะที่
ฮะอันนี้ก็ฝังแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงฮะฝังไปแล้วว่ากลัวจะแผลไม่ไม่หายหรืออะไรนี่ไม่ต้องห่วงฮะแต่ถ้าไม่ฝังนี่ตายแน่ถ้าฝังแล้วนะฮะต้นจะแตกรัดอย่างนี้เลยนะครับโตเร็วมากครับ
โอ้ย
นะฮะ
อันนี้ก็ปลุกชีวิตของชาวสุราษฎร์นะคะเจ้าตัวซอมบี้นี่
อ่าเรามาดูเรามาดูต้นต้น
ปลุกชีวิต ทำให้ทุเรียนกระปี้กระเป๋าขึ้นมาเหมือนคนเลยนะ
มาดูต้นนี้หน่อยทำสารมาสาร อ่ามาดูต้นนี้หน่อยครับ
ตามป่าไป
ทำสาร
ต้นไหนทำสารอันนี้ทำสารมาเลยเหรอ
นี่ฝังซอมบี้ไปแล้วฉีดสารครับ
วันนี้มาสวนกำนันยมเนาะกำนันยม
เจ็ดร้อยต้น
เจ็ดร้อยต้นนะคะพร้อมจะได้ลูกหมดเลยนะทำสารได้หมดเลยนะป๊า
ใช่ใช่ได้หมด
ถามเจ้าของเองดีกว่านี่ค่ะกำนันยมตัว
ดูต้น
ตัวเป็นๆนี่หล่อสมคำล่ำลือจริงๆ อายุประมาณเท่าไหร่นะสี่มองไกลๆนี่สี่สิบกว่า นี่นะคะใครที่อันนี้เราก็มาเข้าสวนบุกสวนกัน
เราเดินมาทางนี้หน่อย
ถ่ายดอกฝั่งโน้นมั้ง
เออ อันนี้ก็ อันนี้รอยฝังซอมบี้นะเนี่ย
อืม
ฝังแล้วก็แต่เนี่ยอย่างนี้ต้องฝังซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วดอก
ทุเรียน สำหรับว่า
แล้วดอกจะสวยครับ
ใช่อันนี้เรากลับมารอบสองนะป๊านะหมายถึงว่า
อ่าเดี๋ยวจะฝังอีกรอบนะครับ
รอบแรกที่เปิดใจได้ใช้เนาะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะแรกๆก็ไม่เชื่อหรอกเพราะ
ครับ
คนอย่างผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่บ้าน
กำนัน
กำนันกำนัน
เออ
กำนันกับผู้ใหญ่อันไหนอันนี้กว่าใหญ่กว่ากัน
กำนันกำนันใหญ่กว่ากำนัน
กำนันใหญ่กว่าใช่ไหมโอเค
เออแต่อย่างอื่นเล็กกว่า
อ่าถ้าเกิดว่า กำนันนี่เป็นคนที่ดื้อมากแล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆบอกเลย ดื้อด้วยเชื่อยากด้วยแต่ทำไมถึงมาใช้ผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงนี่ก็ต้องไปติดตามดูกันอ่านี่นะคะ ไปดูไปดูไปดู
อ่าดูตอนนี้มาดูตอนนี้มา อันนี้ก็จะตายนะฮะตอนนี้ก็เหลืองนะครับ อาจารย์บอกตอนนี้จะตายแล้วเนี่ยฝังมาฟื้นเลย นี่ตอนนี้ก็จะตาย
ฟื้นหมดนะสรุปนี่สวยทุกต้นเลยไหนบอกว่าทุเรียนโทรมๆทีแรกแต่เข้ามาที่ที่สวนนี่แบบโอ้โห
ตามด้วยเลย
สวยนะป้า สวยทุกต้นบอกเลย
ไปดูฝั่งนู้นหน่อยต้นใหญ่ๆ
ไป
นี่นี่ต้นนี้ก็ดกแล้วนี่ นี่พอฝังซอมบี้ไปแล้วเนี่ยมันจะฝังซอมบี้ปุ๊บเนี่ยมันจะออกดอกที่ต้นเลยนี่
โอ้
เนี่ยฝังซอมบี้ไปเลย
อันนี้ได้ฝังซอมบี้เนาะโอ้เจาะรูนี่รูอยู่นี่แล้วรูเนี่ยป๋ารูมันเริ่มตันแล้วเนี่ยปิดแล้วเนี่ย
นี่นี่ อ่าเดี๋ยว อ่าต้องฝังใหม่แล้วอันนี้เดี๋ยวฝังก็จะสวย
อ่า คราวนี้ฝังแล้วเนี่ยขั้วจะยาวฝังตัว
สวยครับ เออไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นหน่อย
นี่เลยโอ้ยสวย สวยทุกต้น เมื่อกี้เราเดินเข้ามาในแปลงแล้วนี่ก็ไปอีกหนึ่งแปลง ทางข้ามถนน
ถ่ายเขาหน่อยเหรอ
อันนี้นะคะโอ้โหบรรยากาศที่นี่แบบสุดยอด
นะ
สุดยอดมากอ่ะตอนเช้าๆนี่
เขานี่ที่กำนันยมหมดเลยเนี่ย
แถวนี้ลูกเขานี้ด้วยเหรอ ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเลยเนี่ย
โอ้ยรอบๆนี้เลยเหรอ
เนี่ยป่ายงป่ายางเนี่ยที่กำนันยมหมด
กำนันยมกำนันยมนี่เขามีเมียยังเนี่ย
ยังไม่มีกำลังรับสมัครอยู่
ฮะ
ยังไม่มีกำลังรอจะหาไม่เมียใหม่สักคนหนึ่ง
เหรออ๋อโสดด้วยเหรอเนี่ยใครที่อยากจะ มาสุราษฎร์นะคะก็เข้ามาหากำนันก็ได้ก่อนเลย พึ่งได้ทุกเรื่องค่ะกำนันบอก พึ่งได้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้สวยๆ นี่ก็ สารแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โห
อันนี้ดกนะฮะรุ่นนี้นะครับ อันนี้ทุเรียนสุราษฎร์นะครับเราก็จะมีภาคใต้เนี่ยเราจะมีขายกันทั้งปี นะครับไอ้ส่วนที่ยังไม่ออกดอกเนี่ยก็จะทำสารก็อีกหลายแปลง
นี่มาดูกันทุเรียนนี่ฝั่งซอมบี้นะคะบอกได้เลยว่าซอมบี้ของเรานี่สุดยอดจริงๆลงถึงสุราษฎร์แล้วเราไม่ได้โม้กันนะคะนี่จะบอกว่าโม้โม้อยู่จันทบุรีมันก็ไม่ค่อยจะเชื่อกันต้องมาโม้แถวสุราษฎร์นี่แหละ
เอามาดูทุเรียนห้าลูกลูก
แบบนี้คือ
อันนี้จะจะกินได้แล้ว
มันสุดยอดจริงๆนะปานะเท่ากับว่าไม่เห็นมีไอ้นี่สักต้นเลย
ดูลูกเลย โอ้โหดูลูกเลย โอ้โห ยอดเลย อันนี้ตอนนี้ก็
อืม
ตอนนี้ก็ราวๆห้าหมื่นนะครับขายครับ
อืม
ตอนนี้ก็ห้าหมื่น
แถวนี้เขาไม่ได้ทำต้นละหมื่นเหมือนจันทบุรีนะแถว เนี่ย
ตอนนี้ห้าหมื่นอ่ะ
แถวนี้เขาทำต้นละสี่ห้าหมื่นกันนะทุเรียนเนี่ย
ใครใครไม่มีทุเรียนกินมาหากำนันยมได้เพราะมีทุเรียนรุ่นนี้เจ็ดร้อยต้นนะคิดเลย
อืม เจ็ดร้อยต้นรุ่นนี้เจ็ดร้อยต้นเป็นเงินเท่าไหร่ป่าคำนวณหน่อยดิ
อืม เจ็ดร้อยต้นก็ประมาณ
ตายแล้วเราลักพาตัวกำนันไปดีกว่าไหมเนี่ย
ต้นต้นละสี่หมื่นก็ยี่แปดล้านอ่ะ
ฮะ
ต้นละสี่หมื่นยี่แปดล้าน
ยี่แปดล้านมาคือเราคิดแล้วนะ
อืม
แล้วกำนันจะเอาตังค์ไปไว้ไหนรวยแล้วอย่าลืมป๋าแสวงนะอย่าลืมป๋าแสวงกับเจ๊เหมียวนะคะ
ดูตอนนี้ ดูดูนี้อีก
เดินไป
ตอนนี้ก็ใช้ได้นะ
โห สุดยอดเลยอะผลิตภัณฑ์ของเรานี่แบบ
สวยจริงๆ
ไม่ใช่ดังแค่จันทบุรีนะคะดังมาถึงสุราษฎร์แล้วนะคะตอนนี้บอกได้เลยใครที่ไม่ได้ลองใครที่ไม่
อ๋อนี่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 มาตรงนี้หน่อยครับ
ใครที่ไม่ได้เคยใช้นะคะก็ ต้องลองค่ะ แต่ถ้าลองแล้วติดใจนี่ก็มาหาที่กำนันได้นะคะหรือไม่ก็ร้านตัวแทนที่
ดอนสัก
ดอนสัก ร้านใบเงิน ร้านใบเงินที่ดอนสักเบอร์โทร
เบอร์โทรเบอร์โทร เบอร์โทรเจ๊
เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรอะไรนะคะนี่ก็เจเจ้าของร้านใบเงินนะคะ
ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าหกสามศูนย์สองเก้าค่ะ
โอเคติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ได้ค่ะ
ใบนี่แบบสุดยอดเลยป้าโอ้โหใบทุเรียนนี่แบบ
กำนันเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเห็นป๋าแหวงมาเดินทั้งคืน ดูทุเรียน
นี่สุดยอดอะสุดยอดเลยอะ
นี่กำลังจะปลูกอีกกำลังจะโตโตนี่อีก
นี่ลูกเขาลูกนี้ก็ของกำนันหมดเลยเราจะทำตามสูตรป่าไหมสามลูกเขาอะนี่ลูกเขานี้ด้วยโหบรรยากาศสุดยอด
เลี้ยงแล้ว ลูกมัดนี่ดีเหรอวะแล้วผมจ่ายปลูก
นี่ มาต้นเล็กๆนี่คือว่าเอาซอมบี้หยอดเลยเนาะ
อ่านี่ฝังเลยตอนนี้ฝังเลย
นี่ย้อนอยู่แล้ว
ตัวนี้ฝังได้นะ
อ่าฝังเลยฮะตอนเล็กๆกี่หยอด
ตัวนี้อย่างเงี้ยฝังได้แล้วแล้วก็
ตอนนี้ฝังได้เลยฮะ
เล็กๆแบบเนี้ยหยอดได้
ฝังไปเลยสิบห้าซีซี
ทีแรกก็นู่นตอนนั้นผมว่าตายแล้วผมยอดแล้วนั่นแหละ
ปืนหมดเลยอ่าอ่าพูดไป
เอาอะไรบ้างยังไงบ้างนะอ่าพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
ทีแรกกันผม มามันเหี่ยวแล้วใบหลวงมันแล้วถึงผมมามันตายถึงเอาชมบีนี่ยอด
อ่า
สองสามอาทิตย์ใบเริ่มแตกก็ถึงอยู่สภาพดี
อ่า
โอ้ยสุดยอดเลยนี่แหละ
นั่น
ของจริง
ก็
ของดีไหมของดี
ก็เสียดายเลยครับเออ
ของดีเมืองจันทร์แต่ต่อไปจะเป็น
ครับ
ทีหลังทีหลัง
ของดีเมืองสุราษฎร์
เราเราพอพอหยอดยาเสร็จแล้วต้องฉีดชุดนี้เลยนะ
อ๋อครับ
เออใส่ยาฆ่าแมลงด้วยทุกสิบวัน
ครับ
ทีนี้เอาใบกึบเลยใบยาวใหญ่
นี่นี่ชีดอยู่อาทิตย์นึงชีดครั้ง
อ่า
ชีดหญ้าอยู่ครับ
ยาตัวนี้เลยต่อไปใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้โห
ยอด
เสียดายแหละผมว่า
สุดยอดนี่
ครับ
เห็นเห็นพ้นเลยสองอาทิตย์
ฝาก บอกต่อด้วยนะเห็นผลเลยเนาะ
ครับ ผมเนี่ยก็
ทีนี้เอาดอกแล้วนี่
บอกต่อต่อก็เอาของแกไปให้อันนี้ผมเอาไปจำของแก
อ่า โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็มา
ครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมีช่วงบ่ายนะครับเราก็น่าจะไปนครศรีธรรมราช
อ่า
นะครับและคืนนี้เราก็คงจะไปนอนที่นครศรีธรรมราชนะครับพรุ่งนี้ก็ คลิปนี้ถ้าดูแล้วนะครับชาวนครศรีธรรมราชที่เป็นลูกค้าเรา นะครับก็ ใครมีปัญหาอะไรนะครับวันนี้นะครับก็ เชิญเจอที่นครศรีธรรมราชเลยร้านตัวแทน อของใครเอ่ย
ป่านิพนธ์
ป่านิพนธ์ฮะพอดี
ขนอม
ที่ที่ขนอมอีกเจ้าหนึ่ง
อืม
วันนี้เราจะไปเปิดร้านที่ป่านิพนธ์ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับก็เจอเจอกันตัวจริงๆตัวเป็นๆเจอเจ๊เมียวนะครับแล้วก็เจอป๋าแสวงตัวจริง
เจอน้องสตังค์ด้วย
ครับเจอน้องสตังค์ด้วยครับ
โอเคสำหรับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันต่อนะป้าเนาะ
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันสำหรับคลิปนี้ก็
ครับ สวัสดีครับก็
จ้าจ้าจ้า
ต้องขอบพระคุณกำนันด้วยฮะวันนี้กำนัน ให้เรามีโอกาสเข้ามาสวนเอาคุยกับนั้นหน่อย
อ๋อยังอีกยังไม่พอ
เอออีกนิดอีกนิดนึง
อ่าอีกนิดนึงกำนันอ่าคุยกับคุยกับกำนันน่ะ
นะ ในใจกำนันจะปลูกทุเรียนอีกสักกี่หมื่นต้น
อ่ากี่หมื่นต้นเอากี่หมื่นต้น
อืมเดี๋ยวดูดูดูผลผลิตแปลงนี้ก่อนครับ
อ่าว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของซอมบี้กับ ชุดยาของป๋าแสวงอาหารเสริมแล้วจะได้ผลยังไง
อืมถ้าถ้าได้ผลก็ขยายต่อครับ
อืม โอเค
อ่าโอเคครับ
จ้างั้น ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ตามไปกินข้าวกันเนาะไปกินข้าวกันต่อเลย
ไม่เยอะครับ ขนาดนี้
ไม่ทางที่ดีเราต้องก็จะต้องขุดให้น้ำไปทางนั้นนะ
อ่าดีฮะอย่าให้น้ำขังครับทำไงก็ได้
ขุดริมถนนโน้น
ใช่อย่าให้น้ำขังนะฮะ
ให้ให้ไหลไปทางโน้นนะ
ใช่น้ำขังเยอะครับตรงนี้
ตอนนี้ป๋าแสวงก็มาให้คำปรึกษานะคะกับชาวสุราษฎร์นะคะ
ถ้าฝนตกเยอะๆน้ำจะขังแล้วจะหลาดหน้าฝนเน่า
นี่ยายไม่เคยได้เหมือนดี
วันนี้ก็
เดี๋ยวอนาคตต่อไปอ่ะ
เราค้นพบ
ฝนฝนก็ตก
เราใช้ปูนโคลนแล้วปลูกจะดีกว่าครับ
คูณโคน
ปูนโคลนดินปูนปูนอย่างเงี้ยครับเอาหน้าดินเนี่ยมาพูน
ใช่อันนี้รุ่นเก่าค่ะพี่รุ่นเก่ายังเป็น
ครับต่อไปอ่ะ
เขาเรียกว่ายกปุก
ใช่ยกโคกอะครับ
ยกโคก
ได้ข้าวไปไหนเนาะเลยนะ
ภาษาใต้ว่ายก
ฮะ
เอาไปขนาดนั้นไปในนู้นคนตอกแล้ว
อืม
ได้สิเคนนะ
ถ้าเราฝังอ่ะนี่เหมือนดาบนี่ดาบก็ฝังอ่ะโอ้โห
ตอนนี้นะคะ ก็ใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะจะให้คำปรึกษา
ออกดอกทุกต้นเลยครับ เนี่ยพอเราฉีดฝังเราฝังอย่างนี้ฮะ
เอ่ออยากจะได้คำปรึกษาจากป่าโดยตรงเลยนะคะ
มันจะกระตุกออกดอกไปทุกต้นนะ
จะมีมากมีน้อยมีกี่สิบต้นหรือว่ากี่ร้อยต้นพันต้น
ออกมั่งไม่ออกมั่งอย่างเงี้ยครับ
นี่ไหวรู้
ป๋าแสวงให้คำปรึกษาได้ตลอดค่ะ
ว่าหลูต้น พอ
บอกได้เลยค่ะป๋าแสวงอัธยานิสัยดีมาก
แล้ว มันออกดอกไม่มาแล้ว
จริงๆแล้วนะก็ไม่ไม่แนะนำว่า
ครับ
เนี่ยตัวนี้
ถาก
นี่แกเพิ่งตัดไปแกบอกว่า
เนี่ยเพิ่ง
อันนี้ทำไปกี่ลูกฮะ
อ่ะสิบสิบสี่ลูกนี่
โอ้โห
แล้วก็
สุดยอด
ทุเรียนใต้นี่มันออกทั้งปีจริงอะเนาะ
มันก็ออก เดี๋ยวมันออกดอกใหม่อ่ะ
ใช่ แล้วออกมาใหม่
เนี่ยเพิ่งตัดไปสิบสี่ลูกเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
ออกอีกแล้ว
แต่ว่าเนี่ยมันมันน่าจะเปลี่ยนมันใบหมดแล้วอะ
สุดยอด
เนี่ยแล้วนี่ต้องฝังนะตัดตัดเสร็จเนี่ยตัวนี้ต้องฝัง
ใช่อย่างนี้ต้องฝังนะเดี๋ยวจะเป็นโรคครับ
ใช่
ถ้าไม่ฝังเนี่ยมันเป็นโรคครับ
ฝังได้เลย
ยังไงต้องฝังเลยครับ
ตัดไปแล้วฝังได้เลย
เนี่ยพี่พี่ตรงเกียรติเขาบอกอะจากสวนที่ว่าโทมๆ
เดี๋ยว กำนันเขาดูเองละ
เออผมเอายาให้กำนันแล้ว
ตรงนู้นอะ ที่เขาทำอะก็คือสวนเนี่ยเนี่ย
เออใช่
ใช่ใช่
โทมๆตรงนู้นหมดเลยอะที่ตรงเกียรติ
ใช่
เอายาให้กำนันแล้ว
บอกอะ พอฝังแล้วฟื้นหมดเลยอะฟื้น
เราไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะ
สวยมาแล้วพอฝังปีนี้นะเดี๋ยวปีหน้าผมมาใหม่แล้วโอ้โหอย่างนี้เลย
หมดเลยอะแม่ เห็นไหมติดใจใต้เลยเห็นไหมปีหน้ามาอีกแล้ว
อ่าปีหน้ามาอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้มาง่ายไม่ได้มานะ
ใช่
แป๊บเดียวเอง
ไปเป็นนั่งกินกาแฟที่โน้ตแป๊บ
โอเคจ้ะ
ผลแบบนี้ยังเสียหาย
รับย้ายไปกัน
อ้าว
ใส่กล่องฟิงฟันอะไรวะ
ปากหวาแดงยังยังจะมี
ปากเปิดคุณปากเปิดคุณแย่ ถ่ายเจ๊ก็ด้วย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สอง
อืม
จับทางเลยนะอย่างนี้กินคนเดียวก็กินไม่ไหวโอเคเดี๋ยวจัดการป้อนให้
ชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย
ฟึบ เอาอย่างนี้แหละใหญ่ๆเนี่ยเอาป๊อป
ระวังเลอะนะน้ำจิ้ม
อืม
ไอ้ไม้บอกน้ำจิ้มเลอะ
อืม
เช็ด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 
เอา ไอ้ใครครับครับโอ้ยกำลังอร่อย
เดี๋ยวนี้ยังเต็มปากยังเหมียวอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาให้หมดเร็ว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 
แสบใต้คางเหมียวใต้คาง
อืมแบบอื
อ้า
ม
กินของไม่เข้าเลย
ว
อืม
ตอนนี้ก็มันนะครับ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แกะอย่างนี้นะครับ โอ้โห
ผู้การเขาย้ายไปอยู่จันทร์ ผู้การตำรวจอะนะเขามีสวนอยู่ปาจีนเขาก็มาเจอป๋าแหวง
อืม อ่านะฮะ
ไม่รู้ติดใจอะไรป๋าแหวง
มาหาทุกวัน
มาหาตลอด มาปรึกษามาแล้วให้ไปดู
คือนี่นะอันนี้ก็เป็นกุ้ง
อ่า อ่า
กุ้งสุราษฎร์นะครับอันนี้ก็มัน
อ่าจิ้มจิ้ม
ปุ๊บเนี่ยเราก็จิ้มน้ำพริกเกลือเข้าไป แล้วก็อาปากกว้างๆครับ
<laughs>
อ๋อนี่
อืม อืม เป็นไงมุ้ยรสชาติแบบกุ้งกุ้งกุ้งอะไรสุราษฎร์เหรอกุ้งสุราษฎร์เป็นไงมั่งไหน
อืม
สองกลุ่ม
ไงไงบอกดิ
อร่อยเต็มปาก
<laughs>
กุ้งบ้านเราเนี่ยกุ้งตัวใหญ่
เราก็มาที่สวนของกำนันอีกหนึ่งแปลงนะคะแปลงนี้ก็มีอยู่น่าจะโดยคร่าวๆที่ถามอยู่ตรงวิ่งมาแบบโอ้โหเจอแต่สวนของกำนันสวนของกำนันตรงนี้ก็น่าจะราวๆอีกประมาณพันห้าร้อยต้นกำนันบอกที่วิ่งผ่านๆมาเนาะอันนี้ก็จะเอาผลิตภัณฑ์ สั่งจองและผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงอ่าจะซอมบี้มาหยอดแล้วตามด้วยชุดเร่งรากกระชากใบนะคะขอบอกได้เลยต่อไปนี่มหาเศรษฐี เอ่อต้นๆเลยของสุราษฎร์นะคะเพราะกำนันพูดว่าจะนี่เขาลูกนี้อีกสองลูกเขาลูกนี้อีกสองลูกต่อด้วยนี่เลยป่ายางตรงนี้อีก แล้วก็ตามมาขวามือนี่เขาลูกนี้อีก กำนันบอกจะถล่มเขาแล้วก็ปลูกทุเรียนเลยตามนี้เขาบอกว่าพอเจอป่าแล้วสบายใจปลูกอีกหมื่นต้นก็ปลูกได้ โอเคสำหรับคลิปนี้เจ๊เหมียวก็ฝากชาวเกษตรกรด้วยนะคะที่ใครที่จะอยากจะสั่งของผลิตภัณฑ์หรือว่าของเราดีจริงมันไม่ได้ดีจริงแค่เมืองจันทร์แต่ดีจริงถึงภาคใต้ทุกจังหวัดนะคะ เราก็ไปดูกำนันกันว่า ตอนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่ นั่งสัมภาษณ์อันนี้ก็ที่บรรยากาศป่าก็มาให้คำปรึกษาเนาะใครที่อยากจะรู้เรื่องทุเรียนแล้วก็มาได้เลย มา อันนี้ก็แปลงนี้ก็ เมื่อกี้ที่พันกว่าต้นนี้เท่าที่เห็นนะแต่ที่ไม่เห็นอีกไม่รู้กี่พันต้นของกำนันเนาะอ่า นี่ใช่สามลูกเขาอะรอบๆนี้ลูกเขากำนันบอกจะระเบิดเขาหมดเลย
เนี่ยปลายางยังไม่ทันเลยล่ะ
อ่า ยางยางบอกไว้แล้วเมื่อกี้ป่ายางเดี๋ยวค่อนหมดเลยปลูกทุเรียน
เออ
ยางมันราคาไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่
ทุเรียนปลูกเป็นทุเรียนไปเลยนี่ สบายเลยชีวิตกำนันนี่ อยู่กับป๋านี่ป๋าแสวง
สุดยอดเลย
โอเค จ้ะใครที่อยากจะว่าปรึกษานะคะ อยากจะมีข้อมูลอะไรปรึกษาป๋าแสวงนะคะ ก็ปรึกษาได้เลยค่ะ จากคนที่ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรหรือว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งแรก เกิดติดใจบอกป๋าให้ป๋าย้ายมาอยู่นี่เลย สุราษฎร์สุราษฎร์ดอนสัก โอเคเจ๊เหมียวก็ลาไปก่อนนะคะป๋ามีอะไรจะพูดพูดไหม
วันนี้ผมก็มาอยู่สุราษฎร์ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ
สุราษฎร์มีอะไร
อย่างนี้ครับ
กินได้ไหมป๋า
ผมก็ตอนนี้ก็
โชว์ได้เลยใช่ไหม
ทุกวันนะครับ วันละใบ
ถึงว่าคึกเหลือเกิน ช่วงนี้ มาตั้งแต่มาสุราษฎร์นี่คึกทุกวันเลยมาเจ็ดวันคึกเจ็ดวัน เออ
ของจริง
ของดีเมืองสุราษฎร์เหรอ
เลยจริง
ฮะ
ของดีเมืองสุราษฎร์
โน่ไอ้โน่เลยไปย่องแต่อื่นกุ้งปลองผมบอกกุ้งปลองไหมไอ้
ของดีเมืองสุราษฎร์